ไม่แน่ใจว่าเป็นดอกอะไรนะครับ ทีแรกคิดว่าเป็นหมาเน่านะครับ พออยากไปดูใกล้ๆหน่อยนะ มันเป็นเห็ดนะฮะ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะ แต่ว่าข้างบนเนี่ย มีแมลงวันเต็มเลย นะครับ สูงประมาณเกือบๆ1 ฟุตได้นะครับ ตรงดอกตูมเนี่ยจะมี สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นเหม็นมาก ขยับเข้าไปใกล้ๆก็จะมีแมลงวันนะครับ ตอมเต็มเลย อยู่ใกล้ๆเนี่ยเหม็นมากเลยนะ ครับ เนี่ยแหละตรงโคนดูนะ ขึ้นมาต้นเดียวนะ ตรงข้างในก็จะเป็นเกสรสีขาวนะครับ แต่ว่าดอกตูมข้างบนก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม มีแมลงวันเยอะมากเลยนะครับ ตอมกลิ่นเหม็น นะครับ มาดูมุมนี้บ้างนะครับ จะเห็นชัดหน่อยหนึ่ง โอ้ ใช้ได้กลิ่นใช้ได้นะครับ ต้องปิดจมูกตลอดเลย เหม็นเหม็น โอเคครับ